และที่นี่คือเขายายเที่ยง ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง Kittapad XR กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะไปที่เขายายเที่ยงกันนะครับ ไม่ใช่วันนี้หรอกพรุ่งนี้ไม่ใช่วันนี้ แค่วันนี้ผมรีบถ่ายเพราะว่าผมจะมาช่วยป้าจัดของข้างหลังนี่ครับโหเต็มเลยเห็นไหมครับ ส่วนของของผมเนี่ยผมน่าจะกลับไปจัดคืนนี้แหละครับโอเค ประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปจัดของกันดีกว่าไปเดี๋ยวไปดูทำแลบกัน และตอนนี้นะครับเราก็จัดของเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู ข้างหลัง นี่เห็นไหมนี่เต็มเลยครับข้างหลัง สุดยอดครับ แต่ของตัวเองยังไม่ได้จัดเลยครับ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปจัดของที่บ้านกันดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราไปจัดของกันดีกว่า จัดของของผมนะไปดูด้วยกัน โอเคครับผมตอนนี้เราก็จัดของเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย โคตรใหญ่เลย ไปแล้วเดี๋ยวผมวางของไว้นี้แล้วผมไปอาบน้ำเตรียมของนอนดีกว่า แล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม กลับสวัสดีตอนเช้ากันนะครับและตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ตี 5แล้วกันนะตอนนี้ตี 5แล้ว มีนาฬิกาอยู่เนี่ย ก็เราจัดของเสร็จอะไรตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับผมอาบน้ำเรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวเราไปบ้านป้ากันเลยดีกว่า โอเคครับและตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านป้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเตรียมของไปแล้วโอเคครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ ตี 5:30ใช่ไหม
ไม่รู้
ตี 5:30นั่นแหละครับ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไป เขายายเที่ยงกันดีกว่า
เดี๋ยว
ไปครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เริ่มออกเดินทางกันแล้วนะครับและตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 5:40นะครับผมทริปนี้นี่ออกไวมาก เพราะเดี๋ยวไปถึงไม่ทันครับผม
เราต้องเดินทางกันหลายชั่วโมง
ใช่ครับเดินทางกันหลายชั่วโมงเลยครับเพราะว่าเราไปถึงที่ไหนนะ
เขายายเที่ยง
ใช่เขายายเที่ยงครับผม โอเคครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:30แล้วนะครับก็สว่างแล้วเดี๋ยวผมไปดูข้างหน้า นี่ครับสว่างแล้วนะครับ 6:30เมื่อกี้ยังมืดๆอยู่เลยใช่ไหมน้ำปัน
ใช่ค่ะ
<laughs> โอเคครับไปเราเดินทางกันต่อ โอเคครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา8 โมงเช้าแล้วครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดไหนกันครับ
ฉะเชิงเทรา
ใช่ฉะเชิงเทรานะครับโอ้โหเดี๋ยวผมไปดูข้างหน้า นี่ครับผม8 โมงเช้านะครับ น้ำปั่นขออีกรอบ โอ้สั่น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 อุ้ย กลัวครับกลัวสั่นมาก
น้ำปั่นบอกหนูไม่ได้กลัวค่ะหนูปวดฉี่
<laughs> โอเคครับ เอาอิงฟ้าอิงฟ้า ยิ้มแฉ่งเลย โอเคครับผมแล้วตอนนี้เราก็ถึงที่เขายายเที่ยงเป็นที่เรียบร้อยแต่ยังไม่ถึงที่พักนะถึงเขายายเที่ยงแล้ว พี่ผมก็เปิดกระจกโอ้โหหนาวมากนี่ครับ หนาวไหมครับ
หนาวครับ
หนาวมากเดี๋ยวผมไปดูข้างหน้าเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวผมไปดูข้างนอก ดูครับดูน้ำปั่นนะน้ำปั่น
น้ำปั่นหนูหนาวค่ะ
น้ำปั่นหนาว
หนูหนาวค่ะ
น้ำปั่น
หนาวจัง
อากาศหนาว นี่ครับ โอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลา 11:20 นะครับ ตอนนี้ต้องปิดกระจกแล้วครับเพราะว่าข้างนอกมันเป็นทางลูกรังครับนี่ครับมีฝุ่นเต็มเลยเลยต้องปิดกระจกก่อนไม่งั้นเดี๋ยวฝุ่นเข้าครับ ครับผมเข้ามาไกลครับแล้วก็ดินแดงครับผมเต็มเลยครับ โอ้โหนี่ครับผมถึงแล้วครับผม Safe Haven นะครับอยู่ข้างหน้านี่เลยครับนี่
ที่ที่เราจะมากางเต็นท์คืนนี้
ใช่ครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
โอเคครับตอนนี้เราถึง Safe Haven แล้วนะครับไปเดี๋ยวผมรีบเดิน โอ้ย
ได้คอจะปีบ
เป็นไงครับรู้สึกยังไงบ้างครับหนาวไหม
เย็นๆค่ะ ยังไม่ถึงกับหนาวนะคะ
ใช่ไหมหนาวไหม
ใช่อ่ะหนาวไหมคะ หนาว
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูกางเต็นท์กันดีกว่านะ
ก็กลัวมันจะเป็นเพลงรักที่เธอแค่ฟังผ่าน เป็นอีกเพลงหวานๆไม่โดนใจไร้ความหมาย ท่วงทำนองจะร้อยถ้อยคำไว้สวยงามสักเท่าไร จะดีอย่างไรถ้าเธอไม่สนใจฟัง
โอเคครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับเต็นท์ทุกเต็นท์นะครับนี่ดู นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับ ทุกเต็นท์เลย นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิวตรงข้างหน้านู่นนะครับไปดูกันเลยดีกว่าไป เวนซ่า ยิ้มหน่อยครับ อยู่พี่บ้านนะครับ ผมให้ดูวิวข้างหน้าสวยมาก นี่ครับผมเขายายเที่ยงนะครับ ตอนที่นี่คือ Safe Haven นะครับ โหสวยมากจริงๆโอเคครับหลังจากที่ทุกคนกางเต็นท์มาเหนื่อยครับ ก็มาพักกินข้าวกันก่อนนะครับนี่ เต็มเลย อร่อยไหมครับพี่บาส
อร่อยมาก
นี่สุดยอดครับ เล่นอะไรกันครับเล่นอะไรกันเด็กๆเล่นอะไรกัน โอ้โห
11
เล่นน้ำส้มน้ำโค้กกันครับอ้าวเด็กๆได้กินน้ำ
อ้าว อิงฟ้ามากินน้ำส้มอีกแล้ว
นี่ครับดูวิวดูวิว โอ้โห บรรยากาศ5 โมงเย็นนี่มันสวยจริงๆนี่ครับผม นี่ตอน5 โมง 5 โมงครึ่งแล้วกันครับ สวยมาก
มาจากฉันไป ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็น
ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา6 โมงครึ่งแล้วนะครับ
6 โมงเช้า
6 โมงครึ่งนี่ดูข้างหลังผม
ลิ้นไงลิ้นไงอะไร
มืดตึบเลย
มึงหันดีๆดิ นี่
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
มันทำ โอ้โหโคตรเทพอะ ยอดเลยครับผม
นี่ครับผม บรรยากาศตอนกลางคืน โอ้โห สวยมากๆ นี่ครับ Safe Haven ผมว่ารอบนี้เป็นรอบที่สวยที่สุดเลยนะเนี่ย ข้างหน้านู่นเป็นไฟนะครับ ข้างหลังนี้ก็เป็นเต็นท์ที่เขามากางกันนะครับ โอเคครับ
ออกไปไขว่ไปคว้ามาเป็นเจ้าของ ออกไปจับไปจองเป็นของตัวเอง สิ่งใดปรารถนาต้องสร้างขึ้นมาด้วยมือเราเอง ออกไปกูบรรเลงเพลงแห่งความหวัง อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์
โอเคครับผมตอนนี้ก็ เป็นเวลาประมาณ สองทุ่ม
อันนั้นมันแค่ไม่โอเคมันมองไม่เห็น
สองทุ่มครึ่งครับผม ก็ตอนนี้ผมไม่ดูทุกคนหนาวมากนี่ครับ
มันเป็นพลาสติกแบบมันแกะยาก
หนาวทุกคนเลยครับ
ไม่กูไม่หนาว
20 องศาเลยนะ
มันจะต่อบลูทูธเข้าโทรศัพท์
ไม่หนาวเลยเหรอ20 องศา
ไม่
แต่ของหมีมันซื้อมามันมีไฟเฉย
ตอนนี้ 25
อ๋อ25 องศาแต่หนาวมากครับตอนนี้เดี๋ยวผมไปให้ดูข้างนอก พี่ผมบอกว่าอุณหภูมิ22 องศานะครับ
เมตตาผสมให้ด้วย
กำลังอุ่นพอครับ
เย็นครับเย็นเย็น เบย หนาวครับเป็นไงครับ แม่ครัว
เย็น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 
เย็น โอเคครับตัดมาถึงตอนที่5 ทุ่มแล้วนะครับ เขาบอกว่าห้ามส่งเสียงดังจนถึง4 ทุ่มผมก็เลยไปอาบน้ำกับลุง โอเคครับผม ก็ตอนนี้ก็มืดมาก เนี่ยมีไฟมีแค่นี้ครับเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศมันมืดขนาดไหนเนี่ย โอ้โห เริ่มง่วงหมดแล้วครับ
จริงโทรศัพท์กูยังเล่นอยู่เลย
เป็นไงครับป้านาง่วงไหมครับ
แบตก็แบตหมดแล้วนะ
เป็นไงครับ
หนาวครับ
หนาวอ๋อ อากาศหนาวจริงนะกี่องศานะตอนนี้
18
18 องศาครับผม หนาวมากๆ โอเคครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา5 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับแล้วแม่งมืดมาก ผมนั่งอยู่กับลุงผมก็ไม่รู้ทำอะไรครับก็ไปนอนดีกว่า ก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ โอเคครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:30นะครับตอนเช้ายี่โคตรหนาวเลย15 องศา แม่งลมยังพัดหน้าผมอยู่เลยหนาวมากครับ